สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าแม่บ้านจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ห้วยบ้านจ้ามื้อนี้คลองขุดลอกนะจ้าชลประทาน พิกัดมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ ขุดคลองรอบหมู่บ้านบ้านหม้อตำบลตะไหอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีจ้าหน้าฝายนะเสียงน้ำตูมอยู่ทางพู้นจ้าเห็นบ่พี่น้องพู้น
ปลาบ่อนนี่
น้ำตูมวือๆอยู่พู้น มาลองเมืองหมายนี่มื้อนี้มามีสามคนมานำกันจ้า
มาสากกับหมู่มือ
<laughs> มาลองเมืองหมายไหมมันถือบ่มื้อนี้ หัวตะมาจ้ามื้อนี้ มาจ้าพี่น้องลุ้นไปนำกันเนาะจ้าเนาะ แม่บ้านถือกล้องให้หนุ่มหน้ามนคือเก่าจ้ามื้อนี้ แต่ว่าน้ำไหลแห้งอยู่นะพี่น้องเบิ่งน้ำ ฝนหัวแต่ตกเมื่อคืนนี่ล่ะแต่ว่าตกบ่แห้งตกแล่นๆจั่งใดบุฝนก็ได้ อยู่หนองเดินบ่มีจ้าน้ำบ่อันนั้นน้ำบ่หลาย จ้าได้อยู่บาทละตัวสองตัว จ้า
ปลาขาวงามอยู่
เออ ปลาขาวสะมื้อนี้ใส่สะดุ้งเส้นหาเก็ดศอกเนาะจ้ะเนาะสะดุ้งเส้นหาเก็ดศอกจ้า
เออ เอาบ่ได้ใส่เส้นหนึ่งเนี่ยบัดนี้ ปลาคนละไส้กันแล้วครับพี่น้อง
ตูปลา
เออ
ตูปลาเป็นตัวปลาขาวแล้วจ้า
บ่คือเขาไปยกอยู่หนองเดินเนาะหนองเดินมันจะตัวน้อยกว่านี้
จ้า เดี๋ยวไป
ด้าน
พาพี่พาน้องเราไปเบิ่งกัน
ปลาไหล
พวกป้าๆเราอยู่อั่นทางพู้นก่อน ว่าเพิ่นหมานเพิ่นได้นำกันบ่เนาะจ้าเนาะ จ้า
บ่มีหม่องสิอยู่หรอก
ยังก่อแม่
มันน้ำเลิกพุ่นน่ะ
บ่
นี่ความบก
อันนี้ห้อยเพิ่นไปอยู่น่ะแม่หั่นน่ะ
ถ้าสิไปมันก็ไกลพุ่นแล้ว
เอาเจ้าย่างอ้อมอันนี้ไปสะพานแล้วก็ย่างเงี้ยลงนั่นนึง
ไปสร้างเขามันบ่เป็นตาได้ดอก
ลองยกดู ปลาเข้าสะดุ้งบ่
น่ะบ่ได้เหยียบน้ำบอกแล้วเนี่ย
บ่เขานี่
ข้างหน้าคุณน่ะ บ่ได้ลงน้ำลูก
หั่นล่ะบอกเราอยู่บอกเราโค้งไปแล้วว่าโค้งไปไกล
บ่มีหยังนี่ น้ำเลิก
บาดถือแบบว่าถือว่ะ
บ่ได้ทั้งเรียกเห็นปลาจักโต
นักเกได้บ่
โอ้ยมันได้แบบแม่เรื่อง เสาสามตัวมันเรียกแม่นะ
โอ้
แม่
บาทถือว่าบ่ถือจ้ะ
แล้วยันได้บ่
อ๋อลงหัวตะลง2 บาทมาสวยกว่าหมู่
เขาก็ได้มา เขาก็เลยย้อนไปดุ้ง4-5 บาทนี่ละ
บ่ มันหมานค่อยยกไปแต่ว่าน้ำมันบ่แห้งเนาะมื้อคืนนี่เนาะมันตกบ่แห้ง
แม่นอยู่ มันน้ำแห้งให้สิพัดไปดุ้งไปซ้ำ
แม่นนั่นตัว น้ำไหลซื่อๆแต่ว่าน้ำบ่แห้งเมื่อคืนฝนตกแล่นสวดๆมา ได้เพิ่นก็อยู่เบิดอยู่แม่พกประทุมเพิ่นก็ไปอยู่อยู่ ลองย้ายหม้องเบิ่ง
มันจะส่งเล่าให้จักบาทแล้วเราก็เคยมาจากเสีย
เอาสิไปส่งยากหยังย่างอ้อมไปนั่นหนึง
แล้วเราก็มายางไปแม่ ก็มายางไปด้วย
รุ่นไปนำเพิ่น
โอ้ย
ผู้เด้ปลาขาวติดหูสะดุ้งพุ่นน่ะ
เห็นโยมันเป็นง่ายของแม่มันห่าง
โอ้ยผู้ดับเพิ่นปลาหักกล้วย
ว่าจะโอ้โหโอ้ย
บาทละ 2คือกันจ้าโต2ตัว พุ่นน่ะเจ้าใส่สะดุ้งจักเส้นสองเส้นจักศอกน่ะ
สองเส้น พระดวงแปดสอบซื้อจะหลายปีแล้วล่ะ
โอ้ จ้าบาทถือบาทบ่นั่นล่ะ
สองเส้น
มันบ่แม่นน้ำมาใหม่มาแห้งเพราะสิได้ทีละ4-5 บาทเนาะ
แม่นล่ะ
ค่อยตึกไป
มันน่าสิแต่ถึง
ปลาขาวเป็นคั่วดีๆตัดหัวแล้วก็แซ่บอยู่เด้ ว้าว
มันของอันนั้นมันของไม่อยู่เนี่ยมันหลุดอันบ่ดีอะ ยกผู้ประทานมันฆ่าไปดุงแมว
จ้า แต่ว่า2 เส้นก็ได้ปลาตัวงามอยู่เนาะ
ของไปซื้อน้ำประตูหมู่บ้านแม่นี่แมวเนี่ยแมว
ฮะ
ของไปซื้อน้ำประตูหมู่บ้าน
เอาให้ได้ปลาตัวบ้างเนาะ
ของเราน้ำประตูหมู่บ้านเนี่ย
เอ
น้ำประตูเขาเนี่ย
อ พวกข่อยใส่แต่ตะไคร้อันด่างเขียวโลด
200 ว่า
จ้า
ไปเตรียมเรื่องหมู่บ้านเนี่ย200 มาสามสามมือแล้วล่ะ
ไปมัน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  มันมัน จ้าบรรยากาศ ขุดลอก ขุดลอกน้องมัน หมอพ้องมันหมอ พวกข่อยกับบาทถือบาทบ่บาทละตัว2ตัวไปละแม่
น้องเสียงที่คือว่ายกยกได้เนี่ย
ได้เห็นตัวได้ขั้นสมขายพร้อมแล้ว ได้ปลาแดกพร้อมหมดแล้ว พอได้กินนะไม่พอได้แบ่งพี่แบ่งน้อง จ้ามาลุ้นน้ำนมหนามุน พาเราไปเบิ่งกันพวกยายเราก็ถือคือกันบาทโต2ตัว
บ่เออ
จ้าลุ้นไปน้ำกันเนาะ หลังจากที่เห็นตาเฮาอยู่พิกัดหนองเดินจ้ะช่วง2-3 มื้อที่ผ่านมาเพราะว่าอั่นป่ามันถึกอยู่นั่นฝนตกมื้อนึงเฮาก็ได้ยก2มื้ออยู่หนองเดินก็ได้แล้วก็บ่มีป่า
มันฝนเซา
แล้วก็มื้อนี้มาขุดลอก
มันฝนเซาตกมาก็เงียบๆแล้วปลาแล้วบ่
มื้อวานก็ไปหาหน่อไม้มาแกงพี่น้อง
ค่อยเข้าสะดุ้งแล้ว
<laughs> ว่าน หาหน่อไม้มาแกง
ปลาเทิงๆ บอกเราไปเทิงๆหมดละ
เลาบ่ไปดอก เลาอั่นบ่อยากลุยน้ำว่าซั้นเลาย้านน้ำ
เทิงๆบ่ได้ลงน้ำเลย
ยกยกยก
เองไหนเนาะพี่น้องเนาะ
ยกขึ้นมันเต้นโด่งเด่งโด่งเด่งโอ้บัดบ่บัดได้คือกันล่ะพี่น้องแต่ว่าคันได้มันก็โตงาม
สวรรค์ปัก
แนวน้ำบ่แห้งแล้วเนาะมันก็ปลาก็บ่ตื่นน้ำคือจั่งน้ำใหม่น้ำหยังล่ะพี่น้อง
ขาวงาม มันตกแห้งไข่อยู่
จ้า ลุ้นไปนำกัน น้ำพัดขาสะดุ้งพี่น้อง สั่นดุงเดงดุงเดงอยู่พุ่น พุ่นฝายจ้า ทางหน้าเห็นเสาดำๆนั่นเสาฝายจ้า ทางพุ่นสิเป็นน้ำลึกแล้วก็น้ำไหลตูนลงมาไหลไปค่ะ คลองยาวๆอ้อมหมู่บ้าน เพิ่นว่าขุดคลองลอกชลประทาน คลองสาธารณะจ้า ตัวหนึ่งบ่ นี่จ้าบาทละตัว สองตัวก็อยู่ไป มื้อนี้สิเอาไปลาบเนาะ
ลาบปลาขาว
เออตัดหัวคั่วเกล็ดดีๆฟักพี่น้องทุบเป๊ะๆฟักเลย โอ้ฟักกระเดิดหมูฟักกระเดิด <laughs>
แล้ว
ปลายังเอาเบิดพี่น้อง เอาไปฟักลาบใส่กันแซ่บเหลือหลาย
ลาบปลากระเดิดกระเสียบคือกันนะ โอ้ไม่
ได้ทั้งปลาทั้งไม้
ถ้าไม่นี่ดอก <laughs> อันเดียวว่าสองตัว เอา
ได้ทั้งปลาทั้งไม้อะ
ค่อยๆเก็บกันไปเก็บทั้งป่าทั้งไม้มือนี่
ตะเว็นกำลังขึ้นแล้วพี่น้อง
สวยมาแล้ว
มาสวยมื้อนี่
เออ
มันน้ำพัดแห้งปวดแมวเนาะ
เออ
ก็จะแยกน้ำพัดแห้งปวด
อืม ถือกับบดินเลยป่า <laughs> นอนดีเลยแท้
มันน่ะตื่น
<laughs> ป่าท่านได้ตื่นว่า เขาสะดุ้งกับบ่ดินบ่หยังแม่แม่
บ่โดดติ
บ่โดดบ่ดินหยังเลย
อือฮึ สองพี่น้องบัดนี้ ยายนั่นจมบูพุ่น
<laughs> ป่าเริ่มสิมาแล้ว
ปลามักความสงบพี่น้อง <laughs> บ่หมานเนาะมื้อนี้เนาะ ถือบัดละตัวสองตัวมันบ่เต้นโพโพน่ะจ้า
ป่าบ่อน เดี๋ยวเบิ่งป่านี่บ่อนวันสิเข้าสะดุ้งเป็น4-5พู้นเด้
อืมสมมันบ่อนน่ะติ
เออสมมันบ่อน
อืม
อยู่กลางหนอง
ปลามันนั่นแล่นนำน้ำพี่น้อง
น้ำมันแห้งอยู่
อืมน้ำมันยังแห้งอยู่
คันตก ฝนก็ตกพอกระเทิน
บ่เป็นหยังได้พอลาบเราก็นั่นก็ได้
เออ ก็ตกพอกระเทิน
บ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าแม่นน้ำ
มื้อหมานมื้อบ่จ้าหาอยู่หากินบ่แม่นว่าสิหมานซุมื้อ
ถ้าแม่นน้ำแห้ง กว่านี้จักหน่อยใส่น้ำลงกว่านี้จักหน่อย น้ำไหลบ่แห้ง คืองวดนั้น
<laughs> มื้อนี้คือบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเราบ่ได้ลุ้นเลยจ้ามื้อนี้
บ่แม่นวัน
บาทละตัวสองตัว
บ่แม่นวันของเรา
<laughs> ฝนมืดมาอยู่จ้าแต่บ่ตก
เออ
พุ่นฝน
เบิ่ง ป่าทั้งพู้นโลด
เออ ฝนมืดมาอยู่แต่บ่ตก นี่จ้าในบ้านเด้อแม่บ้านหันกล้องไปนี่คือในบ้านนั่นจ้า หมู่บ้านมันหม้อจ้า อันนี้อยู่สะพานจ้าสะพานข้ามบ้าน สะพานทางที่เข้าบ้าน คันมาแต่ทางบ้านคอนสวรรค์จ้าหรือว่าหนองหุ่งนี่ล่ะหรือว่ามาแต่ทาง บ้านเตาไห เป็นสะพานเข้าทางหมู่บ้าน คันมาทางหนองกุงก็สิเป็นสะพานออกหมู่บ้าน มึงจัก4-5 บาทก่อนบ่ได้ก็จะเมียแล้วจ้า
ครับ
บ่หมานมื้อนี้
พอได้ก้อยอยู่บ่ได้ลาบได้ก้อยอยู่บ่
ไปครัวลาบเนาะ
พอได้กินง่ายนี่ล่ะ
แล้วง่าย
ครับพอแล้วง่าย <laughs>
เพิ่นเมียเบิดแล้วจ้าเห็นบ่แม่บ้านแพนกล้องให้เบิ่ง ที่วังเช้ามาสองคนนำกันน่ะ
แปลน แปลนเติดๆแล้ว <laughs>
เป็นอันเติดเพิ่นได้ผู้ละปิ้งเพิ่นเมียแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวเบิ่งหนุ่มหน้ามนรุ่นไปจัก4-5 บาทกันพี่น้อง โอ้
โอ้ปูใหญ่
มีฮอดอีกำปูแล้วบัดนี้
<laughs>
บ่มาเอากำปู พี่น้อง
ดูนะ
บ่เอาดอกปล่อยไปโลด
โอ้ย
ปล่อยลงน้ำมันบ่ ฟ้าวหลายบาทแล้วพี่น้อง
อืม
ยังในนุ่งหนาวมุนอีกจักบาท
ยกบาทก็พอละ
บ่หมานจ้า
บ่ได้
บาทถือบาทบ่
ยกไปก็บ่ได้แหม
ยังยก 2-3เที่ยจังถือเที่ยหนึ่งเสียจ้ามันก็บ่ปวดนะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งก็เสียอารมณ์ซื่อๆ
ครับมื้อนี้ก็รู้สึกผิดหวังแหน่จักหน่อย <laughs>
<laughs> บ่จมแปะจมแปดคือเจสอปากจัดตัว
เออ บ่หาวปานใดมื้อนี้
จ้า
ครับ
มื้อนี้บ่หมานนะจ้าเนาะ FC ทางไกลทางไกล เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเฮาปากก็ได้พอลาบนี่แหละจ้า
บ่แล้วง่าย
ธรรมชาติบ้าน หนุ่มหน้ามน ห้วยหนองคลองบึงหลายห้วยหลายหนองหลายคลองจ้า แต่บางห้วยบางคลองเฮาก็ไปบ่ได้แล้วเพิ่นมีเพิ่นจองที่จองหยังไว้แล้วน่ะจ้าลางเที่ยหม้องน้ำไหลมันหม้องมันเหมาะสำหรับสิถูกปลาเพิ่นก็ไปอยู่ก่อนแล้วจั่งซี้เฮาก็บ่กล้าไปแย่งหม้องของเพิ่นเนาะ หม้องใดว่างเฮาก็มาตึกให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง เอายก
เพิ่นเฮ็ดหม้องไว้ตั้งแต่พู้นแต่ทันได้น้ำมาพู้นเด้อ เฮ็ดจ้องหม้องไว้เอา
เฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดไว้ โอ้ยไป
ไป เอาละพี่น้อง
เก็บสะดุ้งแล้วจ้าบ่หมานพี่น้อง ถ้าแม่นลาบก็สิได้ลาบนี่ล่ะปิ้งก็สิหีบหนึ่งนี่ล่ะ เดี๋ยวเอาปลามาพี่ให้น้องเฮาเบิ่งแหน่เอาสะดุ้งขึ้นไปไว้ก่อน เก็บแล้วจ้า เก็บสะดุ้งขึ้นไปเก็บแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตปลาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่ามันบ่ถืกบ่หมานอีหลีมื้อนี้ จั่งได้เก็บสะดุ้งให้กลางคันให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้อาจจะไปหาเบิ่งหมายถ่ายมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งทางตากดินสั้นบ่ได้ไปเยี่ยมไปยามโดนแล้ว
โอ้
นี่จ้า ไอ้หนุ่มหน้ามนต์มึงป่าเจ้าดูมื้อนี่ จ้าพี่น้อง
บ่ได้
บ่หมานจ้ามื้อนี่
ครับ
บ่หมานน่ะมึงเนี่ย
พี่น้อง
ได้ลาบหนึ่งกับปิ้งหนึ่งนี่แหละจ้า ไปลาพี่ลาน้องเฮาก่อนเนาะจ้าเนาะ
ครับ
ช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำแม่บ้าน
ครับ
เอาให้หนุ่มหน้ามนต์แล้วฝากพี่ฝากน้องเฮา
ครับมื้อนี้เราก็บ่ได้ปลาปานใดเนาะครับเนาะเบิ่งแล้วก็อย่า
พึ่งเรือ
เบื่อกันครับพี่น้องอย่าเบื่อกันเบิ่งกันไปเนาะครับเนาะให้กำลังใจกันไป
ผู้ลางคนเพิ่นก็สิว่าอั่นบ่ได้ปลากะถ่ายนี่เนาะ
เออแม่นอยู่ครับเราก็อยากได้ปลาหลายปานหยังพู้นล่ะให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ยามมัน
เออ ครับ
มีได้มีบ่จ้ะ
ครับ มื้อนี้เราก็ขอลาแค่ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ครับ อย่าลืมกดติดตามเนาะครับหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำกับคุณแม่บ้านเราก็ขอลาก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า